สวัสดีจ้า
สบายดีจ้าพี่น้องลุงป้าน้าอาวทุกคนนะจ้า
อาสบายดีกันหน่อย เจ้าไอ้ดีเจเน่
สบายดีพี่น้อง อันนี้กะของที่เอน้อยฝากมาให้น้องนะจ้า มาเบิ่งกันเลย
ไป
อ้าวไม่อันนี้บอก ไปมาเบิ่งกัน เลย
อ่าเจ้าของ
ไอ้น้อยซื้อเพลเบอร์น้อง
เจ้าของเจ้าของพอพลพลาบแล้วเนี่ย
เจ้าของรับแล้วบัดนี้
เจ้าของรับแล้ว
เอ
ของเพื่อนนี่นะ
เอ้า
เออแล้วน้อยไม่ซื้อเป็นเธอนะ
ของเพื่อนนี่นะ
นี่เขียนว่า น้องมุกเด้อจ้านี่
โอเค
แกะเบิ่งด้วย
โอ้ยไอ้น้อยขอบใจหลายๆเด้อ ไอ้น้อย ขอบใจเด้อ
ไป
เอ้ย
งามที่สุด
พอเราไปปีนทางนี่คือเออ
นี่
แต่ว่าคือเก่าแต่ว่ามันมีซิปตัวนี้
สิเลยสิเลยสิเลยพื้นดีๆดู
เฮ้ยมีขนมพร้อมอ่ะ มีขนมพร้อมไหมแม่
สิเลยขนม
เบิ่งเซอร์นี่ลอย
ตอนนี้ค่ะ
สิเลยเบิ่ง
เอาเอาไม่เอา ปาก
สิเลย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 
ขนมมันจะเป็นแบบนี้
โอ้ย
กลม
สิเลยอ่างมึงอ่างมึง
อ่านเซอร์พี่
ปันผู้พ่อนวะ
ๆนี่
โอ้ยมุกเอ้ย
เอาเอ็นได้ได้เครื่องอะไรเอ็นได้
ขอบใจแล้วน้อยเด้อ
อืม ก็ก็คอกเจอคือกันเด้
ไปไปเบิ่ง
สิเลย
ตัวอื่นเลยจ้า
ก็ก็คอกเจอเด้อสิเลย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 มื่นตาดู
โอ้
มึงก่อน
บลาเติร์ดอยู่นี่เชอะ
อันนี้อันนี้เขียนว่านางใหญ่
เอาพ่อเดี๋ยวนะ
<laughs> อันนี้ของนางใหญ่เลยจ้า ขอแกะมึงก่อนเด้อ
มีชื่อน้องอยู่บ้านน้องกิตตี้
เดี๋ยวแน่นอนบ่
ก่อน มึงก่อนมึงก่อน
น้องคิตตี้
ไอ้ละน้อยกะเคนบ้า
มึงก่อน โอ้ยอันนี้กัง <laughs> เอาสกอตเธอคอยอีได้
อ๋อ มันมาเป็น
เอาไปเอฟเพลสก่อน
อ่า
งามที่สุดตัว
อ่ะไม่ช่วยไหนหรอกเอ้ย
แล้วก็มีเซอร์ ตัวหนึ่งอีเลยจ้า
เอ้ย แล้วนี่นะ
นี่
ที่ของสลี
นี่
ก็ร้อนนี่นะ
ยังไงได้ตัวหนึ่งสองตัวเออ
เฮ้ยของน้องหรือว่าของเพื่อนเนี่ย แกะเบิ่ง
น้องจะกินได้วะเนื้อย่างนี่นะ เนื้อย่างค่ะ
ป่า
ปลานี่ก้อนของไงเนาะ
เครื่องดิน
โอ้
อ้าวจำ
ย
มีอันโต
น้องสีดินไว้ว่าเลย
โอ้ย
เก็บมาครับคอยเก็บเก็บมาลูก
ไม่ยังอันนี้ค่ะ
เอามา
อืม
ดิน
เอามา
ป่านี่เบิ่งสิเฮ็ดเธอเบิ่งเด้อ
ดิน
มอกมอกมามา
นี่
แม่มุกมุกมุก
นี่เด้ มันสิอาปะมันสิอันนั้น
เออ
เอ้ย
ทันเด้ แล้วเฮาตึกเบ็ดเอา
สิเลอ
เสือทางต้องเลย
ได้เบ็ด น่ะนี่น่ะนี่ นี่
โอ้
มาเลย
หรูหรามาก
ชอบมาก
น้อยได้ดินแล้วเรียบร้อย
ขอบเจอแล้วนายเด้อ
นี่กะ
เอามาขอบเจอแล้วลูกขอบเจอเด้อ
เครื่องดินนะจ้านี่
ไปละน้อย
บลาอยู่
นอนเฉยโยเนาะน้องกะเอ้ยไม่มีช่องอ่านเลย
เป็นเครื่องดิน แม่น
สิเลอ
มาตึกป่าแน่
โอ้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 
นี่อาปะเพื่อมันเพื่อมันเพื่อได้จับปลาได้
อ่ะไม่ได้
นี่บ้างบ้าง
โอ้ยบุกอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยนางนะเอา
เอ้าเพิ่มมาเกาะกันเอ้า
เอาผี
เอ้ยมารีวิวเครื่องต่อมารีวิวเครื่องต่อ อยู่ดินก่อน
อย่าดินกัน
อยู่ดินก่อน
อย่าดินกัน
มาเบิ่งเครื่องต่อไปด้วยจ้า
ตอนนี้ก็ของเพื่อนนี่นะ ตัวนี้ของน้องแต่ว่าไม่ได้เขียนชื่อ
อืม
อืม ของน้องคิตตี้
กิตติไม่ได้ไม่ได้ชื่อ
แกะมาแม่
แต่ว่า
เดี๋ยวมีฟ้าแกะ
อย่าเพิ่มแกะ
อืมฮะ
เอาเว้นก่อน เอ้ยมีเผลออีกนี่นะไอ้ละเนาะ
แล้วก็ ตามไปด้วยกล่องใหญ่
กล่องง่ายๆที่ไอ้ละน้อยชื่อมาแล้วก็
บอกด้วยว่ามีพี่เลยเนี่ยนี่
เออมีสบู่
มีกระแป้ง
สบู่กับแป้ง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 
อันนี้นะ อันน้ำมันทาผิว
เข้าใจเข้าใจแทนน้องนะเนี่ย
ดิน ขอบใจแท้น้อยได้ละน้อยคนสวย
นี่เด้นี่เด้ เขียนว่ามาน้อยคิตตี้ <laughs> มาน้อยคิตตี้
อย่าดินเด้
เชื่อซื้อให้เรียบร้อยวะ
แล้วก็
แม่แม่แม่
ตามไปด้วย นางน้อย ไม่เขียนว่านางน้อย
ไปเลย
โอ้ย
เออ
เย้ได้ละป่าตัวหนึ่งแม่
นางน้อยช่างเอิ ง
ได้ละป่าตัวหนึ่ง
นี่เด้
เป็นยังอ่ะ
เบิ่งก่อน แกะเบิ่งก่อนเด้อ
น้อยน้อย
แก้เบิ่งอันหนึ่งเถอะจ้ะ
นี่เบิ่งตัวนี้มันต่างได้ คือว่าคือบ่
เสื้อ
เออ เซอร์เดี๋ยวนี้พี่น้อง
นี่ปะ เออเชอตัวใหญ่แท้
เซอร์ป่าน้องละนุ้งได้
ทำมันใหญ่ เดี๋ยวมันใหญ่กูจะลง
ใหญ่ก่อนจังหนึ่ง
แล้วก็โตโตเลยอี
มื่นตาละแม่
มื่นตาแล้วแม่
สามเดือสองเดือไม่ได้ลงได้
แล้วก็
ก็
ตามไปด้วยนี่เด้อ
ก็ โอ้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 
นี่นี่แม่
ตามไปด้วย
นี่ รองมือแล้วก็
เออเรามือทงตีน
ตุ่มตีน
เออแนวนี้เสือใส่ง่ายแนว
โม
แล้วก็โมก
นี้นะ
แล้วก็ เอง
นี่
เอง
คือตัวนี้
ดิน
สะคอ
นี่ใส่ยากตัวนี้
ก่อน
แล้วก็ตามไปด้วย
ไง
อันทรงเซอร์อีเดอร์
โมกมัน
อันนี้ก็สิเป็นเซอร์น้องก็เซอร์ได้อยู่บ่แม่
ได้เอ้ย
เซอร์ตัวหนึ่งนี่เซอร์แขนยาว นี่ แล้วก็ตามไปด้วยแพร่ขนหนู
ตัวนี้ยังนมกว่าที่จะลงไปซื้ออยู่ในนี่เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้เนาะ นี่ น้าน้อยบอกว่าเอาโหสลบเอาไว้บนนี้ตอนอาบน้ำแล้วอะ นี่
แรงกระดิน
มันอ่อนกว่า
อ้อนตัวนี้
จึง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 
แม่
อืม เอาไว้ก่อน แล้วเก็บเอาไปซักให้น้องใส่ด้วยจ้า
ดินก่อนนี่นะ น้องกิตตี้มาน้อย
มูขอบใจเอ้ยละน้อยไว้ ได้เซอร์นะ
ขอบ ขอบใจเบิดอันแล้วขอบใจ
เบ็ดอ่ะแล้ว
ดินป่าโต
มือในแม่ตานะเบิ่งแน่เขาเอาเลยออกมานี่
นี่นะนี่นี่นี่เขาเอาเซอร์มาเลยนี่
นี่ได้แล้วได้แล้วน้อยตัวหนึ่งป่านี่นะ
ซักเด้อตัวนี้เด้อมันใส่ง่ายเด้อนี่มันเป็นของไทย
ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ป้าก้อนตัวนั้น
อะไรจะซัก
นี่ว่า
อืม
มามาให้ขอบใจขอบใจขอบใจอะไรหน่อยไหม
เดี๋ยวละน้อยไว้น้องมุก
เข้าใจแล้วน้อยหลายๆเด้
อ่าขี้เป็ดมันจะได้ขี้เป็ด
อ ที่ฟ้ามาเฮอน้องมุกกับน้องกิตตี้หมาน้อย
มาอย่ามา
น้องคิดไปมาน้อยก็รับหว่างอยู่
โก้ยนอนอยู่
ไม่ยอมตื่นหมูกระถึกอยู่กะ น้ำส่งน้ำเสืออะไร
<laughs> น้องคิตตี้เอ้ย
ขอบใจเอ้ละน้อยหลายๆเด้อ ขอบใจเอ้ละน้อยหลายๆเด้
โอ้ยนางก็คะแนนนี่นะ
อ
มันแตะบ่เอ้ย
มันรุดมันรุดมันรุดติดไปเทศน้อง
ได้แล้วสอง
คลิปนี้นางเอกก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครอบครัวสาวภูไทยหน่อยเด้อจ้า
รับเลยบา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 ย
บ๊ายบายจ้า